คั่วตั๊กแตนไหม้ คั่วตั๊กแตนไหม้ไหม้แซ่บแซ่บ ตำบักหุ่งเผ็ดเผ็ดป๊าด ซดน้ำตำบักหุ่งบัดนี้ แซ่บบ่ล่ะบัดนี้ เบ้ย ปิ้งไก่ อืม น่าทานมาก ในแต่ละอย่าง อืม ส้มตำปูดอง จวดจ้าดมากเลย คั่วตั๊กแตนไหม้ก็แซ่บเหมือนเดิม อืม ซดน้ำตำบักหุ่งเป็นจั่งใด <laughs> แซ่บบ่ อืม สั่งข้าวปุ้นบ่ได้จ้ะพี่น้อง ลืม แม่ค้าลืม อืม แซ่บมาก
แซ่บมาก
มันเผ็ด อืม จวด หลังจากที่เราไม่ได้กินเผ็ดมานาน
จะได้กินอยู่ว่าตำบักหุ่ง
อืม แซ่บมาก
แต่อร่อยมาก สวัสดีครับพี่น้อง นี่มากินตำบักหุ่งกับปูปูใส่น้ำครับ แล้วก็ไก่เอปิ้งครับ แล้วก็ตั๊กแตนมีผักบุ้งเลยนะครับ
เอากิน
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
เฮ้ย
สอยๆพี่น้องสอย
เราต้องเอาไว้ตรงไหนมันคนจะเห็น
ตรงตู้เย็น
กินข้าวเที่ยงแต่ตอนนี้เวลาบ่ายสอง อืม มันแซ่บมาก
เบิ่งนาฬิกากันบ่ายสองอยู่
อืม อืม ปูดอง ปูดองมันสดมาก แซ่บ ตั๊กแตน มามาถ่ายมาถ่ายแม่อยู่ ไม่ต้อง มีคนถ่าย ป๊าด แซ่บขนาด
สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้น้องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย